เย็นนี้ก็ต้องกินผัดมะเขือแล้วแหละ มีแต่มะเขือแขก เต็มต้นเลยเห็นไหมน่ะ ดกมาก มันไม่สวนที่หวานหวาน เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปหว่านปุ๋ย สะเดา มันต้องหัดกินสะเดา ใส่สุขภาพ นี่สะเดาพี่ชอบ แต่พี่อ่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันกับ
เอาเหรอ
ขนมนะคะ อยู่กันกับขนม
แต่สะเดาพี่ต้องหา
เดี๋ยวขออนุญาตใส่อันนี้หน่อย
มันยากแต่พี่ชอบกิน
จะได้ไหม
ได้เหรอ อยากรวมกันก็มัน
ตอนนี้อยู่กับขนมนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ
ปลาดุกไม่ ไม่อยากชอบกิน
นี่นะคะ
สะเดาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็คือต้องหา เขาเรียกว่าอะไร เขาจะมีแบบ
ปลูกสะเดา
เขาจะมีอะไรซีลมาตรงด้านเนี้ย
ต้นมันเป็นต้นไม้ใหญ่
หาก่อนทุกคน โอ้ย
ตัดลงน้ำ
อุ้ยเจอละ ถ้ามันเจอ มันเจอแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งได้เลย
ทุกวันนี้นะ
ปั๊บ
มะนาวมันก็โอ้โหตัด อีกหน่อยเงาะถ้าเงาะเกิดนี่
นี่ครับ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้แขก
อืม โอ้
เหลือไอ้อะไรนะ
โอ้ย เอ้ย นี่นะครับ
ยังไม่ได้ทานเลยอร่อย หมอนเออลูกหมอน
โอ้ย
ก้านยาวถึงหลังคาเขาอะ
ต้องขอบคุณยายป้าข้างบ้านนะคะ ที่เขาพูดไม่หยุดเลย จะได้มีเสียงเข้ามาในนี้ มันคือเขาเขียนว่าเบเกอร์แครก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 เกอร์แครกเกอร์ใช่ปะแครกเกอร์บอกว่าน้ำตาล0%อย่างนี้ใส่น้ำตาลอะไร นี่นะคะ
พี่ดู ก็ตัดมาแล้วพี่
อ่ะ นี่ค่ะ มันก็ต้องเปิด
จะแหวก
โอ้
โอ้ยห่อห่ออีกก็ไม่เห็น
อู้
ไม่เห็นไม่มี ถ้าทิ้งไว้ข้างนอกอะไรแถว
ว้าวเฮ้ยดีจังเลย อันนี้มันเป็นห่ออะ นี่ เป็นห่อ มี นี่นะคะ สี เหมือนฉลากแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์มีสีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็อันนี้สีดำ เดี๋ยวเรามาลองดูที่ว่า เขาเขียนไว้ว่าอะไร อ๋อ เขาบอกว่ามีแครกเกอร์ original มี original คุณแบ่งกิน 3 ครั้งนะคะ แครกเกอร์ <coughs> โฮลวีต แล้วก็แครกเกอร์นมผสมอัลมอนด์ จัดไปทุกคน นี่เราก็ได้แล้วทุกคน วันนี้เราก็มีแครกเกอร์กินแล้วนะคะทุกคน โอ้ จุกๆๆๆๆเลย น่ากินมากทุกคน บอกเลยว่าน่ากินมาก เราจะแกะ อันนี้น่าจะเป็น original เนาะ มันจะมี อะไรเนี่ย original กับโฮลวีต แล้วก็อัลมอนด์ใช่ไหม แต่ก่อนที่จะกินนะ แต่ Yonk จะขอกินตัวนี้ก่อน ก็คือชามัทฉะของ Yonk นั่นเอง แต่ว่าจะกินในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะคะสำหรับชามัทฉะ เพราะว่าถ้าแบบมันแรงมากจนเกินไป ก็คือกลิ่นมันก็จะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเปิด อันนี้เป็นน้ำอุ่น ดวงไหนหรอ ฮะ ดวงไหน อ๋อ ใส่สักเล็กน้อย เอาแค่เหมือนแบบ ช้อนชาพอ เพราะเวลาถ้ามันเยอะเกินไปมัน กินไม่ไหวอะ พยายามอยากจะกินนะคะเพื่อสุขภาพ แค่นี้พอทุกคน เขียวไหม โอ้ เขียวอยู่ทุกคน
ไปบ่นมันแน่เลย อย่าไปบ่นมัน มันเลยตาม
นี่ค่ะ
คนละครึ่งก็ได้ เดี๋ยวพี่จะลอง
นี่ได้แล้ว จากนั้นเนี่ย คือจริงๆอ่ะ กินกับน้ำเปล่า กินกับอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า Yonk อ่ะ เวลาที่กินไปตอนเช้าอ่ะ แต่ว่าถ้า Yonk จริงๆกินตอนท้องว่างดีนะ แต่ว่า Yonk อ่ะเหมือนกับ คลื่นกับมันอ่ะ เหมือนกินแล้วมันค่อนข้างที่จะเวียนหัว พยายามจะหาอะไรที่มีประโยชน์กิน แต่ถ้าว่ามันกินตอนแบบเวลาขณะท้องว่างไม่ได้ ก็ต้องกินข้าวก่อนอะ อันนี้ Yonk กินข้าวรองพุงไปนิดนึงทุกคน คือผงท้องยงจะค่อนข้างที่จะแปลกกว่าคนอื่นหน่อย คืออะไรที่มันมีประโยชน์อะที่ต้องควรกินในขณะท้องว่างเนี่ย ยงจะไม่ค่อยได้เลย จะต้องแบบรองท้องด้วยข้าวไปสักนิดบางๆ อือฮึ ลองดูนะคะ เพราะอันเนี้ยเคยแบบใส่แบบปริมาณแบบ1ช้อนชาแบบเยอะๆอะ แล้วมันก็คือกินไม่ได้ ดังนั้นเราก็เอาแต่พอที่เรากินได้ โอเคค่ะ ต้องค่อยๆฝึกกินไป อันนี้มันเป็นการแบบชงเอง แต่ถ้าเป็นแบบชงน้ำแข็งที่แบบยงไปกินตามแบบคาเฟ่อะ เชื่อไหมว่ายงกินได้เฉยอะทุกคน แต่พอยงมาชงเองอันเนี้ยยงแบบโอ้โหวันแรกอะยงอาเจียนเลยนะ โอ้ยดีมาก เราก็จะเอาอันนี้แล้วกันลองก่อนอันนี้ ก็จริงๆเขาบอกว่าควรแบ่งกิน3ครั้งอะ มันก็แบ่งกิน3ครั้งได้สบายจริงๆนะ โอเคทุกคนแบ่งกิน3ครั้งได้จริงๆด้วย เราก็จะวางไว้ทางด้านนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปแพ็คงานก่อนทุกคนข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่ทุกคนฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กินขนมไปก่อนนะคะทุกคน แม่ม อ้าว อ่ะ อร่อย เอาอีกได้นะพี่วางไว้นี่ อร่อย
ยังไม่ได้เหรอ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
แล้วเมื่อคืนได้ออกของออกไหม
ออกหนึ่งเก๊ะจ้ะ
โอเคจ้ะ อันนี้ไม่ได้หยิบมานะมันสภาพโอเค
ไม่ได้หยิบอยู่อย่างนั้นเลย
โอเค
เพราะว่าช่วงแรกมันจะเป็นช่วง
โอเค
1.5 ไง ยังไม่สอง
อ่าได้ ได้ได้ อ่ะเดี๋ยวหยิบ
แต่หนูว่ามันเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวหยิบมาให้พี่สักสองชิ้น
หยิบมาสองชิ้น
เออแค่นั้นเนี่ยตอนไหนก็ได้ไม่รีบหรอก
โอเค
เขามีใช้ยางเทียมใช่ไหม
ยัง
ออกมา14ก้อน ต้องตัดไหมอ่ะ14ก้อน
14ก้อนมันยังไม่ได้สักก้อนหนึ่งเลยอ่ะยังไม่ต้องตัดไหมหรือว่ายังไง ฮะ
เขายังไม่ให้ดิ
เซเว่นไง สุขุมอ่ะ
เราซื้อตลาดเขาเขาก็ต้องเอาน้ำมาให้
เขามีกระปุกเล็ก หรือไม่ก็ถ้านั่นก็มันจะมีห่อเล็กๆตรงตู้แช่ก็ได้ ถ้าเรากินไม่เยอะอะกลัวว่าซื้อมาแล้วจะ เหลือทิ้ง
ตลาดสิ โทรบอกเมื่อวานเบียร์มันก็ถามหาตั้มตั้มไปไหนมาฮะ เบียร์แซวสาว โทรมามันจะไม่ได้แซวสาว ขนมที่มันเอามาเนี่ยไม่ได้ว่าอร่อยนะบอกให้ตาม มันบอกอะไรนะอร่อยไม่อะไรอะ
แครกเกอร์น่ากินมาก
กินอะไรที่มันไม่อ้วนอ่ะ
โอ้
ไม่เอาหรอไม่เอาอะไรที่มันไม่อ้วนหรอ เราจะถามว่ามีอะไรที่กินแล้วไม่อ้วนไหม มันบอกให้กินน้ำเปล่า บอกให้กินน้ำเปล่าแล้ว
อ้าวมันยังไม่ได้เช็ดโต๊ะหรอ
แซว โอเคแล้วนะ ปกติไม่ที่ขับเนาะ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลี้ยวหน้าลงนะ บอกน้ำก็มา น้ำปุ๊บเขาก็กลับไปแล้ว เออพี่บอยบอกว่า ไม่รู้อ่ะก็พี่ถามว่า บอกมันอยู่ตลอดเลยเนี่ย